เราเลือกที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในตอนเนี้ยซึ่งแม่งดูเป็นความสุขชั่วคราวมากแต่ก็ยอมมีหนี้ต่อยอมมีดอกเบี้ยต่อแบบนี้หรอคะอันนี้คือการวางแผนทางการเงินที่ดีกว่าแล้วหรอคะโปะบ้านหรือไม่โปะบ้านฟ้าเลือกโปะบ้านค่ะ พี่สมัยเคยได้ยินไหมคะว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐถ้าเรามีเงินอยู่แล้วอะแล้วทำไมเราจะมีหนี้ต่อจะให้แบบดอกเบี้ยบ้านรันต่อไปเรื่อยๆทำไมในเมื่อแบบโปะให้มันจบๆไม่มีหนี้มีบ้านเป็นของตัวเองก็จบ
ถ้าเป็นพี่พี่เลือกที่จะ ไม่โปะบ้านดีกว่า เพราะว่าเราคิดดูว่า เราได้โบนัสมาสมมติเราทำงานมาได้โบนัสเป็นแสนสองแสนเงี้ย เราจะเอาทั้งหมดเนี้ยมาโปะบ้านเลยเหรอแทนที่เราเนี่ยจะได้เงินอ่ะเอาไปใช้ชีวิตอย่างอื่นหรือแม้แต่เอาไปลงทุนอย่างอื่นเราก็สามารถที่จะได้ประโยชน์จากเงินตรงนี้มากกว่าที่จะมาโปะหนี้หรือเปล่า
โอเคค่ะเข้าใจว่าเอ้ยเราอาจจะเอาเงินเนี้ยไปแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้ก็จริงแต่ว่าทำไมเราไม่เอาเงินไปโปะให้มันจบๆแล้วเหนื่อยตอนเนี้ยให้มันสบายตอนหน้าดีกว่าการที่เรามีภาระหนี้บ้านอยู่ไปเรื่อยๆอีกหลายๆเดือนต่อไปแล้วต้องมานั่งโดนดอกเบี้ยแล้วดอกเบี้ยบ้านก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันก็แพงขึ้นตลอดปีอะต้องมานั่งรีไฟแนนซ์ต้องมานู่นนั่นนี่เสียค่าแบบดอกเบี้ยทั้งที่ถ้าเกิดเราโปะให้มันจบไปตอนเนี้ยมันไม่ดีกว่าหรอคะ
โอเคพี่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเสมอไปนะเพราะว่าฟ้าลองนึกดูว่าเรามีหนี้บ้านเนี่ยอาจจะเป็นล้านสองล้านการที่เราจะหาเงินก้อนมาล้านสองล้านเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะหาได้ง่ายๆเนาะฟ้ารู้หรือเปล่าว่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยถ้าเราจะหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในตลาดก็คือดอกเบี้ยกู้บ้านเนี่ยแหละการที่เราจะเอาเงินหาเงินก้อนจากไหนมาได้สักที่เนี่ยแล้วเรามาโปะบ้านเนี่ยถือว่าเราเสียโอกาสในการที่จะกู้เงินด้วยอัตราต่ำที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าในอนาคตเราเกิดมีแผนที่จะลงทุนหรือเราเกิด มีแผนอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าเอ้ยเราเอาเงินไปลงเนี่ยมันจะได้กำไรเยอะเนี่ยเราอาจจะเสียโอกาสในการเอาเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนกับสิ่งนั้นกับการที่จะมาโปะบ้านก็ได้
แล้วอันนั้นมันเป็นอนาคตแบบที่เราต้องวางแผนไว้ก่อนไหมคะถ้าสมมติเราแบบสภาพคล่องตอนนั้นโอเคแล้วเราแบบมีเงินก้อนหนึ่งมาพอดีเราจะไปเสียเงินเพื่อดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดทำไมในเมื่อเราสามารถเลือกที่จะไม่เสียสักบาทกับดอกเบี้ยนั้นเลยตั้งแต่ตอนนี้ได้
ฟ้าจะคิดอย่างนั้นมันก็ถูกแต่ว่ามันอาจจะไม่เสมอไปเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเราจะเอาเงินไปเสียดอกเบี้ยทำไมใช่ไหมถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะน้อยลองคิดดูว่าสมมติว่าฟ้ามีเงินในบัญชี100บาทเอาไปลงทุนได้ผลตอบแทน20%ใช่ไหมฟ้าก็ได้กำไร20บาทแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าฟ้ามีเงินบัญชี100บาทบวกกับเงินกู้อีก100บาทเท่ากับฟ้าจะมีเงิน200บาทเอาไปลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนมา 20% ฟ้าจะได้กำไร40บาทจ่ายดอกเบี้ยอาจจะแค่5บาทเท่ากับว่าฟ้าจะมีกำไร35บาทจากเงินในบัญชีแค่100เท่ากันต่างกันแค่มีเงินกู้กับไม่มีเงินกู้มันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนแล้วก็ vision ในการลงทุนของเราด้วย
งั้นพี่สมัยจะมั่นใจได้ไงว่าพี่สมัยจะลงทุนแล้วได้ turn กลับมาในเท่านั้นจริงๆอ่ะคือหุ้นหรืออะไรต่างๆมันมีความผันผวนมากๆมันมีขึ้นมีลงบางทีมันอาจลงก็ได้แล้วเราเอาเงินตรงเนี้ยที่บอกว่าจะเป็นส่วนต่างต่างๆจากการที่เราไม่โปะบ้านอะไปลงทุนแล้วมัน ถ้ามันหุ้นลงขึ้นมาแล้วไม่เสียไปกว่าเดิมหรอซึ่งแบบการไปลงทุนกับความเสี่ยงสูงอย่างนั้นกับการที่เลือกที่จะไม่ได้มีหนี้อะไรเลยแล้วก็แบบหมดหนี้บ้านไม่มีภาระไม่มีอะไรเลยแบบเนี้ยมันไม่ดีกว่าหรอคะ
ก็จริงๆมันก็อาจจะดีกว่าสำหรับบางคนที่มีภาระหนี้อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วอาจจะดีกว่าในการที่เราจะไปโปะเนาะ แต่จริงๆแล้วต่อให้เราจะไปเลือกโปะถ้าเรามีหนี้อย่างอื่นก็ควรโปะหนี้อย่างอื่นก่อนที่ดอกเบี้ยมันสูงกว่าใช่ไหมประเด็นของฟ้าคือเมื่อกี้ฟ้าบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินที่เราลงทุนจะงอกเงยตามที่เราคิดมันจะชนะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของกู้บ้านยังไงใช่ไหมพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าดอกเบี้ยเงินกู้บ้านมันต่ำซึ่งโดยปกติแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5% หรืออาจจะ 6 แล้วแต่ซึ่งถามว่าเวลาเราเอาเงินไปลงพี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะลงหุ้นหรือว่าลงอะไรการลงทุนเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะนอกจากลงหุ้นลงกองทุนแล้วเนี่ยเราสามารถเอาเงินน่ะไปลงทุนต่อยอดธุรกิจเราได้พี่ถามว่าถ้าเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยมีกำไรต่ำกว่า 3% 5% เราจะทำไหมเราก็ไม่ทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องเลือกลงทุนในสิ่งที่มันการันตีผลตอบแทนหรือว่าลงทุนในสิ่งที่ เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้หรือว่าเราไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อันนี้พี่เห็นด้วยแต่ว่าพี่คิดว่าคนโดยส่วนใหญ่น่าจะมีความสามารถมากพอที่จะเอาไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเกินกว่าดอกเบี้ยบ้านอย่างเช่นเราอาจจะไปซื้อของมาแล้วไปขายของที่แบบ mark up 10% 20% ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลด้วยมันอาจจะที่พี่พูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับสำหรับทุกคนแต่ว่าพี่คิดว่ามันก็อาจจะดีกว่าสำหรับหลายๆคน
แต่ฟ้าแค่รู้สึกว่าที่บอกว่าแบบเราเอาส่วนต่างไปลงทุนอะไรต่างๆอะคือไอ้การลงทุนที่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนอะมองในมุมคนที่เป็นหนี้เลยนะคะคือพอเป็นหนี้อะเราทำไงก็ได้ให้เงินแบบเหมือนให้หนี้มันหมดอะสำหรับฟ้าว่านะการที่คนเป็นหนี้เขาไม่ได้กลัวการเป็นหนี้สิ่งที่เขากลัวคือการที่เขากลัวการที่แบบไม่สามารถจ่ายเงินต้นได้แล้วก็กลัวการแบบดอกเบี้ยที่มากขึ้นอะเขากลัวการที่ไม่สามารถมีกำลังพอในการจ่ายสิ่งนี้ ในเมื่อในวันเนี้ยถ้าเขาพร้อมสภาพคล่องเขาลองเช็คทุกอย่างแล้วว่าโอเคสภาพคล่องในการเงินตอนนั้นเขาโอเคเขาไม่ได้จะลาออกจากงานเขามีเงินเก็บเหลือพอกินพอใช้พร้อมรับ crisis ในที่สามารถเกิดขึ้นในอนาคตได้เขามีประกันเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเขาครบทุกอย่างแล้วแล้วเขามีเงินเหลือโอเคเพราะว่าตรงเนี้ยมาโปะดีกว่าไหมแล้วแบบคนที่มันมีหนี้จริงๆอะแค่เนี้ยแบบมัน เรียกว่าอะไรเดือนชนเดือนอะแค่มีเงินมาโปะหนี้แล้วให้มันหนี้ภาระของเขาออกไปอันหนึ่งอะที่บอกว่าคนกลัวการที่เราไม่มีเงินมาจ่ายต้นทุนดอกเบี้ยอะไรต่างๆอะคือทำไงให้มันจบตรงเนี้ยไปให้เร็วที่สุดอะแบบนั้นเพราะมันเรียกว่าเป็นแบบลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นหนี้อะคือทำไงให้มันจบไวที่สุดอะเขาไม่ได้มานั่งคิดถึงว่าโอ้เราเอาส่วนต่างมาลงทุนไม่ใช่ทุกคนที่จะลงทุนเป็นการลงทุนมันต้องมีการเรียนรู้และศึกษาเยอะมากๆจริงๆนะคะ
คือฟ้าอาจจะมองว่าเงินที่เราได้มาก้อนหนึ่งเนี่ยเราควรจะเอาไปโปะมากกว่าไปลงทุนใช่ไหมคือพี่อาจจะไม่ได้มองว่าเงินที่เราได้มาเราควรเอาไปลงทุนทั้งหมดนะแต่ว่า point ของพี่คือเงินก้อนเนี่ยเราควรเอาไปโปะหนี้บ้านจริงๆใช่ไหมฟ้าพูดถูกว่าจริงๆแล้วทุกคนอ่ะไม่ได้มีความสามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนใช่ไหมแต่ว่าพี่อยากให้ลองมองดูว่าเงินเนี้ยยิ่งถ้าเป็นคนที่ใช้เงินเดือนชนเดือนยิ่งไม่ควรโปะเลยเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ลำบากมันก็ตึงมือมากพอแล้วใช่ไหมแทนที่เราเนี่ยถ้าเราเอาไปโปะหมดปุ๊บเกิดเดือนหน้าขาดสภาพคล่องเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องใช้เงินเยอะขึ้นมาเราจะไม่มีเงินฉุกเฉินตรงนั้นเลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปหากู้คนอื่นหรือยืมเพื่อนหรือแม้แต่ไปกู้ personal loan ซึ่งดอกเบี้ยไม่มีทางได้เท่าดอกเบี้ยบ้านอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกเอาว่าไอ้ส่วนดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยที่ไม่ได้เยอะมากเนี่ยเราสามารถเลือกได้ที่เราจะมีความสุขในระหว่างทางแลกกับการที่เราจะต้องมาเหนื่อยตอนนี้แล้วไปสบายอนาคตพี่เลือกที่จะสบายตอนนี้ดีกว่า
สบายตอนนี้มันไม่ได้จะโปะหนี้แล้วค่ะ
คำว่าสบายตอนนี้ของพี่เนี่ยหมายถึงว่าเราสบายเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตสมมติเรามีเงินมา100,000ใช่ไหมถ้าฟ้าเอาเงินไปโปะเลยปุ๊บเดือนนี้เครียดอีกแล้วไม่มีเงินไปเที่ยวไม่มีเงินกินหรือว่าไม่มีเงินค่านู่นค่านี่ใช่ไหมกับการพี่เอาเงิน100,000เนี่ยพี่เอามาวางแผนไว้ส่วนหนึ่งเนาะอาจจะเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันแต่พี่สามารถมีรางวัลให้กับตัวเองเพื่อเอาเงินก้อนนั้นอะมาใช้ชีวิตให้พี่มีความสุขในระหว่างเดือนได้โดยที่พี่ไม่ต้องซีเรียสว่าพี่จะไม่มีเงินผ่อนบ้านเพราะว่าเงินที่ผ่อนบ้านอ่ะมันก็แค่ส่วนหนึ่งของเงินที่พี่ได้มาอยู่แล้ว
แต่พอมองว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่โปะหนี้ตอนเนี้ยแล้วในอนาคตแล้วมันเกิด crisis จริงๆแล้วเราก็โอเคแบ่งเงินไว้แบ่งเงินไว้แบ่งเงินไว้เราก็มีเงินใช้จ่ายเอาไปใช้ชีวิตที่ว่าแต่ถ้าเกิดสมมติผ่านไปประมาณ5ปีเรายังไม่หมดหนี้นี้สักทีเรายังมีหนี้บ้านอยู่แต่ตอนนั้นเราตกงานขึ้นมา เราไม่มีเงินจ่ายหนี้บ้านเนี่ยทำยังไงต่อเรากำลังเอาเงินมาแบบโอเคไว้แบบแบ่งแบ่งแบ่งแต่ไว้ในอนาคตเราค่อยจ่ายอย่างเงี้ยถ้าในอนาคตเราไม่มีเงินใช้เราก็มีหนี้ที่กำลังเป็นภาระผูกพันอยู่แล้วเราจะจัดการยังไงกับหนี้บ้านอันนี้ต่อที่ กลายเป็นภาระแล้วก็ ไม่รู้จะจัดการยังไงกับการที่สภาพคล่อง ทางการเงินในอนาคตมันไม่ได้ดีพอแล้วก็ in the case ที่คนที่ว่าแบบเอ้ยเขาอาจจะเดือนชนเดือนที่ว่าเขาไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปลงทุนหรืออะไรแบบที่บอกเขาไม่ได้แบบมีความรู้ทางการเงินมากพออย่างเงี้ยเขาจะทำไงกับอนาคตที่มันไม่แน่นอนแล้วผันผวนอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินก้อนไปลงทุนคือเงินก้อนเนี้ยแลกกับถ้าเราเอาเงินไปโปะหนี้เนาะเราจะเหลือเงินส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตแต่เราอะถ้าเราไม่โปะเราอาจจะแลกกับการจ่ายดอกเบี้ยแล้วเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟ้ามองว่าในอนาคตอะกลัวว่าเราอะจะไม่มีเงินมาจ่ายดอกเบี้ยบ้านหรือว่าไม่มีเงิน มาจ่ายค่าผ่อนบ้านอะไรอย่างนี้ในอนาคตใช่ไหมพี่มองว่าจริงๆแล้วอะก่อนเรากู้อะเราต้องวางแผนเข้าใจว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่เหนือการควบคุมถ้าถึงตอนนั้นจริงๆอะเราอาจจะเลือกที่จะเอาบ้านเนี้ยไปขายเพื่อปิดภาระหนี้และเราก็อาจจะยังได้ส่วนต่างนิดหน่อยในการใช้ชีวิตเพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะต่อให้เราโปะหนี้บ้านหมดอ่ะแล้วเรามีวิกฤตมีภาระทางการเงินอ่ะมันก็เราก็ยังใช้ชีวิตลำบากอยู่ดี
แต่ว่าตอนนั้นน่ะถ้าเกิดสมมติเรายังผ่อนบ้านไม่หมดอ่ะเราก็ไม่ได้เอาบ้านไปขายได้นี่ค่ะถ้าเกิดเราเจอปัญหาทางการเงินก็ขายบ้านตอนนั้นได้เพราะเนี่ยเป็นบ้านของเราแบบ100%แล้วไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ถูก100%ทันทีเดียวนะเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านอ่ะถึงแม้ว่าจะยังผ่อนไม่หมดเราก็สามารถขายได้แต่แค่เราขายได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องเอาเงินบางส่วนอ่ะไปจ่ายคืนธนาคารที่เรายังกู้เนาะสมมติว่าเราเหลือหนี้กับธนาคาร2ล้านเราขายบ้านได้3ล้านแล้วก็2ล้านเนี่ยไปจ่ายธนาคารเราก็ยังได้ส่วนต่างอีกล้านหนึ่ง
แต่ตรงกันข้ามถึงจะบอกว่าทำสิ่งนั้นได้แล้วเราโปะมีบ้านเป็นของตัวเองบ้านปลอดภาระแล้วเราเอาไปขายมันได้เงินมากกว่า มันสามารถทำอะไรได้สะดวกกว่าการที่แบบเอ้ยมันไม่ใช่เป็นของเราเรายังมีหนี้ที่ยังต้องจ่ายทุกเดือนแล้วจากนั้นเอาไปบ้านไปแบบแลกเงินอะไรต่างๆที่เป็นแบบยังไม่ปลดภาระด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังจะเอาเข้าธนาคารมาแลกเงินแล้วก็มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นคูณสองอ่ะเรากำลังสร้างดอกเบี้ยที่มันมากกว่าตอนนั้นที่พี่สมัยบอกว่าเอ้ยบ้านนี่คือดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดตอนนี้มันกำลังจะเป็นดอกเบี้ยที่มากขึ้นแล้วนะคะ
จริงๆฟ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ถ้าสมมติเราผ่อนบ้านหมดเร็วใช่ไหมเท่ากับว่าต้นทุนของบ้านเราก็จะถูกกว่าคนอื่นแล้วถ้าในอนาคตเราขายได้เราก็จะยิ่งได้กำไรเยอะกว่าคนอื่นอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าพี่เลือกที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะในตอนนี้แลกกับการที่เราต้องมาเหนื่อยตอนนี้แล้วต้องไปเหนื่อยขายบ้านหรือว่าปลอดหนี้เร็วขึ้นแต่ว่าต้องแลกกับการที่เราต้องเหนื่อยเยอะขึ้นอ่ะเป็นพี่อาจจะเลือก สบายตอนนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ได้ลำบากในอนาคตด้วย
งั้นพี่สมัยก็กำลังจะพูดเหมือนแบบว่าเราเลือกที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในตอนเนี้ยเพื่อที่จะแลกกับดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆแต่เนี้ยเรากำลังสร้างภาระแล้วสร้างหนี้ที่เพิ่มขึ้นมันก็ตึ้งถึงมันจะนิดเดียวก็เถอะนะแต่มันกำลังสร้างภาระและสร้างหนี้เพิ่มขึ้นทั้งนั้นที่เราสามารถปลอดหนี้ตรงนั้นไปเลยได้เรากำลังแลกกับความสุขที่บอกว่าตอนนี้ซึ่งแม่งดูเป็นความสุขชั่วคราวมากที่เป็นความสุขแบบโอเคฉันอยากใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่ฉันต้องการในตอนนี้แต่ก็ยอมมีหนี้ต่อยอมมีดอกเบี้ยต่อแบบนี้หรอคะอันนี้คือการวางแผนทางการเงินที่ดีกว่าแล้วหรอคะ
ก็จริงๆแล้ว มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าเราจะมีวินัยแล้วก็มีการวางแผนในการใช้เงินยังไง คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองว่าหนี้สินเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะการมีหนี้เนี่ยคือแบบว่าอาจจะทำให้ชีวิตเรายากลำบากเนาะอยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่คือ การมีหนี้สินเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ภาระพี่อยากให้เรามองการมีหนี้สินว่าเป็นโอกาสด้วยเนาะมันสามารถเปิดโอกาสในสิ่งอื่นๆในชีวิตเราได้เนาะการที่เรามีทุนแค่100กับทุน200เนี่ย แค่ทุนต่างกันเนี่ยมันก็สามารถทำให้โอกาส ในชีวิตหรือว่าในการลงทุนต่างๆเราอะมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
แต่โอกาสที่ว่าเราพร้อมที่จะเทคความเสี่ยงของโอกาสที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนแบบนั้น งั้นฟ้าขอยกตัวอย่างค่ะ สมมุตินะคะ พี่สมัยมีบ้านผ่อนมานานมากแล้ว เหลือเงินแค่แบบแสนสุดท้ายแบบ100,000จบหมดหนี้แล้ว ถ้าเกิดเลือกที่จะผ่อนยังจะแบบผ่อนต่อเรื่อยๆก็ผ่อนเดือนละหมื่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆมันก็จะแสนบวกๆเนี่ยแหละ แต่ตอนนั้นอยู่ดีพี่สมัยได้โบนัสมา100,000 บาทตุ้ม ตอนนั้นน่ะพี่สมัยสภาพคล่องทางการเงินโอเคดีเลย พี่สมัยไม่ได้มีภาระอะไรต่อ พี่สมัยมีเงินเก็บมากกว่า100,000 บาท แบบ100,000 บาทนั้นมันเป็นเงินที่แบบ add on มาเป็นเงินเย็นฟรีๆแบบแสนมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็พี่สมัยมีประกันแบบพร้อมรับทุกความเสี่ยงสมมุติถ้าเกิดป่วยอะไรขึ้นมาแบบเอ้ยพร้อมทุกอย่างแบบทุกอย่างทางการเงินสภาพคล่องดีมากๆ พี่สมัยจะเอาเงินเนี่ยโปะหรือว่าจะค่อยผ่อนแล้วนั่งเสียดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเลือกโปะดีกว่าไหมในเคสแบบนี้ เพราะว่ามันมีหลายกรณีมากๆค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่ stage ในชีวิตด้วยอย่างที่บอก แต่เพราะว่าอย่างกรณีแบบเนี้ยเราควรเลือกที่จะโปะดีกว่านะคะ
จริงแล้วอย่างกรณีที่ฟ้ายกมาก็ถูกถ้าสมมุติว่าเงิน100,000เนี่ยไม่ใช่เงินที่เป็น สาระสำคัญสำหรับพี่ถ้าพี่มีเงินเหลือเฟืออะไรเงี้ยแค่โปะบ้าน100,000แล้วจบกันนะพี่อาจจะเลือกอย่างนั้นเนาะแต่อย่างนี้พี่อยากจะ บอกฟ้าอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วการโปะบ้านเนี่ยในมองพี่อ่ะพี่ไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่พี่แค่มองว่าถ้าเรามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าเราควรจะมองอันนั้นด้วยไม่ใช่มองแค่ว่าเอ้ยเราได้เงินก้อนมาแล้วโปะเพื่อให้หนี้มันจบเราอาจจะต้องมองว่างานเราได้เงินก้อนหนึ่งมาเนี่ยเรามาดูก่อนว่าหนี้เรามีอะไรบ้างอย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยบ้านเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแต่ถ้าเรามีหนี้อย่างอื่นล่ะสมมติเรามีหนี้รถมีหนี้บัตรเครดิตไปมองตรงนั้นดีกว่าไหมแทนที่จะเอามาโปะบ้านให้บ้านจบ ที่เข้าใจว่า ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยทุกคนก็จะรู้กันเนาะว่าเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอกยิ่งโปะมากมันก็ยิ่งลดเร็วส่วนหนี้อื่นบางอันมันอาจจะไม่ได้ทบต้นทบดอกแต่พี่มองว่าเรารีบปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงกว่าเพื่อให้ภาระหนี้สินเราอ่ะมันลดลงได้มีประโยชน์มากกว่าหรือต่อให้เราไม่มีหนี้สินอย่างอื่นแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยเรามีโอกาสในการที่จะไปลงทุนไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นให้มองตรงนั้นดีกว่าไหมโอเคถ้าสมมติว่า condition เราเนี่ยทุกอย่างเราติ๊กถูกหมดแล้วเนาะหนี้สิน อันอื่นเราก็ไม่ได้มีเงินลงทุนเราลงทุนกิจการเราเติบโตซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนอะไรจากเราแล้วถ้าโอเค condition เราโอเคทุกอย่างพี่ก็มองว่าการโปะบ้านก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอยากให้มองทางเลือกอื่นด้วยเนาะไม่ใช่มองว่าทางการโปะบ้านเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่ามันอาจจะมีอย่างอื่นที่ดีกว่าก็ได้
อ่ะฟ้าพยายามทำความเข้าใจอยู่นะคะเพราะฟ้าก็เข้าใจว่าเอ้ยแต่ละคนอาจจะมี condition ในการใช้ชีวิตที่ต่างกันถ้าเกิดคนที่เรามองเห็นตรงเนี้ยเป็นโอกาสเราสามารถเอาไปต่อยอดทำธุรกิจหรือจะลงทุนอะไรต่อเอ้ยเขาก็อาจจะเหมาะกับการที่ยังไม่โปะบ้านตอนนี้ก็ได้แต่ฟ้าก็แค่มองว่าในมุมที่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีความสามารถที่จะเอาไปลงทุนหรือว่าเราไม่ได้เก่งการธุรกิจไม่ได้เก่งการทำธุรกิจอย่างนั้นหรือว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการลงทุนเลยอะเพราะว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะคะ
โอเคจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าการโปะบ้านไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแล้วก็การไม่โปะก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ condition ของแล้วแต่คนเนาะว่าเราเลือกที่จะใช้อะไรเป็น priority ในชีวิตเราเป็นหลักเนาะแต่ว่าก็ให้มองว่าอะไรเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราก็แล้วกัน